หลายคนสงสัยนะว่าเราสามารถเป็นนักบอลอาชีพได้ไหมเป็นนักฟุตบอลได้ไหมคำตอบคือได้แน่นอนคือเราจะมีความคิดแบบว่าเฮ้ยฉันยังไม่เก่งฉันเก่งไม่พอฉันยังเก่งไม่ถึงระดับนั้นฉันยังไม่ติดตัวโรงเรียนฉันอะไรฉันยังคัดตัวไม่ผ่านฉันยังไม่เป็นนักบอลสโมสรนู่นนี่นั่นทุกคนจำไว้ครับเรามีสิทธิ์ที่จะกล้าคิดกล้าทำ โอเคป่ะ มีใครบังคับเราเหรอมีกฎข้อไหนนะกฎแบบว่ากฎฟุตบอลข้อไหนนะว่าห้ามเราเป็นนักฟุตบอลอาชีพห้ามเราเป็นนักฟุตบอล ถูกป่ะมันไม่มี ดังนั้นเรามีสิทธิ์ที่จะคิดที่จะเป็นนักบอลอาชีพได้หรือเป็นนักบอลที่แบบเก่งขึ้นอะไรก็ตามนะครับตามที่เราต้องการ เรื่องนี้นะครับทุกคนจะกระจ่างนะครับถ้าทุกคนไปได้ยินเรื่องราวหรือไปศึกษาประวัตินักฟุตบอลแต่ละคนนะครับ นักบอลแต่ละคนน่ะเขาไม่ได้อยู่ดีๆเข้าสโมสรแล้วแบบว่าเป็นนักบอลเลยเป็นนักบอลอาชีพเลยนะครับไม่ใช่อย่างนั้นนะเขาทำอะไรทายซิ เขาไปคัดตัวเขาฝึกซ้อมเขามีความมุ่งมั่นจริงจัง โอเคละส่วนหนึ่งแบบว่าเขาอาจจะมีคนรู้จักแบบได้เข้าสโมสรได้ดีตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยแต่หลักๆแล้วอ่ะ ยังไงนะครับคือนักบอลที่แบบส่วนใหญ่นะเขาจะต้องพาตัวเองไปคัดตัวพาตัวเองไปฝึกซ้อมให้แบบว่ามีมาตรฐานสูงขึ้นให้เก่งขึ้นให้ดีขึ้น เพื่อเพิ่มโอกาสในการที่จะอะไรครับในการที่จะคัดตัวติดหรือไปเล่นในที่ต่างๆทุกคนลองไปดูเลยประวัติของนักฟุตบอลแต่ละคนไม่ใช่แค่ต่างประเทศนะนักบอลไทยด้วย โอเคป่ะมีหลายคนนะครับแบบว่าไง เติบโตมาจากฟุตบอลเดินสายเติบโตมาจากฟุตซอลนะครับเติบโตมาจากแบบว่า นักบอลที่ไม่ได้เป็นนักบอลโรงเรียนกีฬา ที่แบบเราเห็นนักบอลโรงเรียนกีฬาเจ็ดสีอะไรอย่างเงี้ย หลายคนไม่ได้มาจากตรงนั้นนะเขายังเป็นนักบอลอาชีพได้หรือว่าเขามีอะไรมีความสามารถในการเป็นนักบอลระดับสูง ดังนั้นนะครับให้เราคิดไว้เลยว่าเราสามารถเป็นได้ และถ้าเกิดใครติดตามผมมานานนะผมจะพูดถึงเรื่องของความคิดของเราเนี่ยครับเราจะมีความคิดว่าแบบฉันไม่ดีพอฉันไม่เก่งพอถูกป่ะซึ่งนี่คืออะไรนี่คือความเข้าใจผิดนี่คือแบบการที่เราไม่เข้าใจตัวเองจริงนี่คือการที่เราอะไรครับไม่เข้าใจถึงความจริง นี่มันไม่ใช่ความคิดที่แบบถูกต้องสำหรับตัวเรา การที่เราคิดว่าตัวเองแย่ตัวเองไม่ดีพอนู่นนี่นั่นเราคิดผิดแล้ว โอเคป่ะ มันนำไปสู่อะไรล่ะมันนำไปสู่การเราคิดมากแล้วจะเป็นไงเราก็แบบไม่อยากพัฒนาตัวเองเราก็รู้สึกแย่ทั้งที่แบบอะไร ทั้งที่เราสามารถพัฒนาตัวเองได้ตอนนี้มันใช่มันแบบเราไม่เก่งอ่ะ แต่คำถามคือ มันเป็นเพราะว่าเรายังไม่ถึงมาตรฐานเรายังไม่ได้ฝึกอะไรบางอย่างหรือเปล่าถูกไหม เราแค่ยังไม่ถึงตรงนั้นหรือยังไม่ได้รับความรู้อะไรบางอย่างแค่นั้นเอง แต่ถ้าเกิดเราพัฒนาตัวเองต่อทุกคนเชื่อป่ะทุกคนก็เก่งขึ้นได้ มันเป็นอย่างนั้นนะครับเราต้องเข้าใจความคิดตัวเองให้ถูกต้องตรงนี้นะ และอย่างที่สองครับคือเราคิดว่าตัวเองเก่งกว่าคนอื่นอย่างเงี้ยอันนี้ผมคิดว่าอาจจะไม่มีถูกไหมแบบเพราะว่าส่วนใหญ่ก็แบบไม่ได้ประมาทหรือว่าไม่ได้ดูถูกใครถูกไหม ตรงนี้ก็อาจจะตัดไว้ได้เลย และอย่างสุดท้ายนะคือการที่เราคิดว่าตัวเองเป็นในสิ่งที่ตัวเองคิดไม่ว่าจะคนอื่นยัดเยียดหรือตัวเองคิดขึ้นมาเอง เราคิดว่าเราเล่นแย่ถูกปะล่ะ เพราะว่าเพราะอย่างนั้นนี้เช่นเหตุผลอย่างนั้นอย่างนี้ถูกไหมหรืออะไรครับหรือเป็นพวกคนรอบข้างโอ้โหอายุระดับนี้แหละ ไม่ต้องหรอกเป็นนักบอลอาชีพอะไปเล่นบอลสนุกสนุกพ่ออะไรเงี้ยเห็นไหม ยิ่งถ้าเกิดผู้ใหญ่มาพูดหรือคนหลายคนพูดอะไรเงี้ยเรายิ่งแบบตอกย้ำแล้วเรารู้สึกว่าแบบเป็นไปไม่ได้และความฝันของเราอย่างเงี้ย ผมบอกได้เลยนะว่าอย่าไปเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องนั้นนะครับ พยายามนะครับพยายามที่จะมีความคิดที่ถูกต้องตรงนี้ โอเคป่ะเราสามารถเป็นนักบอลอาชีพได้เป็นนักฟุตบอลที่เก่งขึ้นดีขึ้นเหนือชั้นมากขึ้นได้ ต่อให้เราแบบว่าอายุเท่าไหนก็ตาม โอเคไหม เราอย่าแบบไปตามกฎของโลกเยอะกฎของโลกหรือสังคมรอบโลกรอบสังคมเราอะ เราบอกว่าไงล่ะอ้อ ต้องแบบฝึกตั้งแต่เด็กต้องเป็นตั้งแต่เด็กแล้ว แบบว่าไงถ้ามากกว่านี้คือแบบไม่ได้แล้วหมดหวังอย่างเงี้ยเห็นไหม แล้วเราก็จะหมดหวังจริงๆเพราะเราคิดแบบนั้นถูกป่ะ เราโดนแม้แต่คนทั่วโลกนะครับสังคมทั่วโลก ล่อหลอกทำให้เข้าใจผิดเกี่ยวกับตัวเราเอง ทำให้ตัวเองรู้สึกแย่ทำไมผมบอกได้เลยนะว่าเราต้องยอมอ่ะเราต้องไม่สิเราต้องไม่ยอมอ่ะที่จะให้คนทั้งโลกอ่ะ มาบอกว่าเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ พวกเขาไม่เคยเข้าใจความจริงเกี่ยวกับตัวของเรา รวมไปถึงอาจจะตัวผมด้วยผมอาจจะไม่เข้าใจความจริงเกี่ยวกับตัวเราก็ได้ มันอยู่ที่ว่าเราเลือกความคิดแบบไหน โอเคป่ะ ใครเรียนคณิตศาสตร์นะอาจจะเรียนเรื่องของความน่าจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่าความน่าจะเป็นในการเป็นนักบอลอาชีพของเราเท่ากับศูนย์จริงเหรอ ไม่มีแม้แต่ 0.001% หรืออะไรสักอย่างแบบว่าไงแบบ square root เหรอ <laughs> นอกว่ามันไม่มีเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นเลยเหรอที่เราจะเป็นนักบอลอาชีพได้เป็นนักบอลเก่งๆขึ้นได้ เราคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอทั้งนั้นนี้ต้องระบุไปในกฎคณิตศาสตร์เลยนะว่าเราไม่สามารถเป็นนักบอลอาชีพได้คือกฎข้อแรกของคณิตศาสตร์เอางั้นหรือเปล่า มันไม่มีถูกป่ะ โลกนี้เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ แม้แต่ฟุตบอลนะครับเกมฟุตบอลที่เราคิดว่าแบบ มันต้องแบบว่าแบ็คต้องเล่นอย่างนี้นะกองกลางเล่นอย่างนี้ปีกต้องเล่นอย่างนี้นะเป็นไงครับสมัยนี้เอาเฮ้ยกองหลังขึ้นมาข้างหน้าเฉยแบ็คมาเล่นตรงกลางสนามเฉยกองกลางไปอยู่แดนหน้า กองหน้ามาเล่นเกมรับ ทุกคนเห็นอะไรไหม แนวคิดฟุตบอลเปลี่ยนจากโค้ชระดับโลกหรือแนวคิดฟุตบอลจากที่ไหนสักแห่งแล้วคนทั้งโลกหรือคนแถวบ้านเราในสังคมบอลไทยเราก็แบบเห็นไหมฟุตบอลสมัยใหม่แย่เห็นไหมเราต้องเลียนแบบเราต้องแบบว่า นี่คือความคิดที่เราต้องสร้างใหม่ แล้วความเชื่อเดิมที่ว่าฟุตบอลต้องเล่นอย่างนั้นอย่างนี้ล่ะหายไปไหน ความเชื่อที่ว่าฟุตบอลต้องเล่นอย่างนี้แล้วเราโดนด่า แล้วเราเล่นในแบบของเรามาตลอดเราเล่นในแบบฟุตบอลสมัยใหม่มาตลอดอ่ะแต่พวกเขาไม่เคยเข้าใจเราเพราะพวกเขาเลียนแบบโลกพวกเขาเชื่อตามโลกอย่างเดียว โลกที่แบบว่าคนรอบข้างนู่นนี่แล้วโลกของตัวเราอ่ะโลกของเราหายไปไหนอ่ะ โลกของความคิดที่เราเป็นเจ้าของอ่ะถูกแทนที่ด้วยใครไปหมดแล้ว ถูกแทนที่ไปด้วยคนอื่นถูกป่ะหรือตัวความคิดของตัวเราเองที่แบบว่าสร้างอะไรขึ้นมาให้รู้สึกแย่ ดังนั้นนะครับเข้าใจเกี่ยวกับตัวเองให้ถูกต้องตรงนี้เราจะมีกำลังใจมากขึ้นไม่ว่าเราจะเจอเรื่องอะไรโอเคป่ะ เราจะไม่มีแบบว่า คือถ้าให้ผมแนะนำนะครับตอนนี้เราไม่สามารถที่จะเป็นนักบอลอาชีพทั่วไปได้แล้วเราต้องก้าวสู่ระดับโลกเป้าหมายต้องเป็นอย่างนั้นระดับโลกหรือระดับที่แบบเก่งกว่าแบบระดับประเทศต้องทำยังไงร่างกายต้องฟิตขนาดไหนวิ่งเร็วแค่ไหน แล้วพลังกล้ามเนื้อต้องเป็นยังไง เบสิกทักษะต่างๆต้องเป็นยังไงต้องแม่นไหมยิงประตูระยะนี้ส่งบอลระยะนี้ต้องแม่นขนาดไหนต้องแรงขนาดนี้ไหม มุมมองการเล่นต้องเป็นยังไงเห็นไหม ซึ่งส่วนมากเราอาจจะแบบไม่ค่อยมีความรู้ถูกป่ะแบบ อะไรติดตามจากตรงนั้นตรงนี้ทีนะผมถึงแนะนำนะว่าเฮ้ย หลักๆ 3-4 อย่างพอแล้วแบบแล้วมันพร้อมที่ทำให้เราก้าวสู่นักบอลที่สุดยอดเหนือชั้นแล้วอะที่ผมบอกไงว่าอะไรครับมุมมองแบบลิงชิมอนสนามใหญ่ มองเห็นเพื่อนลูกบอลคน พื้นที่ว่าง คู่ต่อสู้ แล้วเลยครับทิศทางไปทิศทาง แนวคิดอะไรครับแนวคิดการเอาชนะแผนเกมรับคู่ต่อสู้เห็นไหม แล้วก็อีกหลายอย่างอ่ะที่ผมแบบแนะนำทุกคนน่ะ เราแค่ยังไม่มีหลักฐานยืนยันว่าฉันจะเป็นอย่างนั้นได้หรือเปล่าถูกปะล่ะ เอาแบบว่าไงนักบอลอาชีพฝึกสิ่งนั้นสิ่งเนี้ยเราได้ฝึกไหม เอาแค่นี้ครับ ซึ่งเรื่องนี้ไม่มีรายละเอียดนะแต่ผมจะไม่เจาะลึกนะครับเอาเป็นว่ามันมีมาตรฐานอยู่ ในการเป็นนักบอลอาชีพแต่ผมอยากให้ทุกคนก้าวสู่ระดับที่เหนือชั้นกว่านักบอลอาชีพคือระดับโลกต้องไปขนาดนี้แล้วนะครับ เราจะไม่มองนักบอลแถวบ้านหรือนักบอลในประเทศของเราว่าแบบอ๋อเก่งจังเลยต้องไปตรงนั้นได้ไหมครับ เราต้องไปให้เหนือกว่านั้นเข้าใจป่ะ เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะมีนักบอลอีกมากมายในประเทศนี้นะครับที่อยากเป็นนักบอลเหมือนในประเทศของเราอยากเป็นคนนั้นคนนี้อยากเก่งอย่างนั้นอย่างนี้สุดท้ายเป็นไง พอจะไปเจอระดับโลกเริ่มงงเริ่มไปไม่เป็นเห็นไหม ยกระดับร่างกายยกระดับความคิด ยกระดับอะไรครับ ยกระดับความรู้สึก ยกระดับกฎระเบียบในการที่เราจะ ทำสิ่งต่างๆให้สอดคล้องไปสู่จุดนั้น เนี่ยแค่เนี้ยเราก็แบบคือเราก้าวไปเดินเขาเรียกไงเราก็ก้าวบันไดไปสู่จุดนั้นได้ง่ายๆแล้วอะ แน่นอนนะเรื่องระหว่างทางนะมันมีแน่นะครับเช่นความเหนื่อยความเบื่อหรืออะไรหลายอย่างคุณทุกคนจำไว้ครับ เราอยากเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าล่ะอยากเป็นนักบอลอาชีพไหมอยากแบบเป็นนักบอลที่เหนือชั้นปะล่ะ เราต้องอยู่ในเส้นทางเหล่านี้ มันเหมือนกับว่าไงผมเอาไอติมให้ทุกคนน่ะ ผมเอาไอติมให้ทุกคนน่ะทุกคนสามารถกินได้นะ แต่ถ้าเกิดอยากเป็นนักบอลระดับโลกเราแบบ เราห้ามกินเยอะนะ เราต้องกินเน้นแบบว่าที่มีประโยชน์อย่างเงี้ย ซึ่งผมได้ทำได้แค่แนะนำให้ทุกคน